จิตเราเนี่ย ถ้าจิตไม่ยอมรับ ถ้าจิตเราไม่สงบ แล้วอะไรล่ะในโลกนี้ จะสงบได้ไม่มี เพราะว่าทุกอย่างล้วนอยู่ที่จิตของเรานั่นเอง ถ้าจิตสงบเสีย คำว่าจิตยอมรับก็คือยอมสงบ เมื่อสงบมากๆ แล้ว การยอมรับ เราก็จะได้เห็นศีลสมาธิปัญญา สอนให้เราอะเกิดดับเกิดดับ ล้วนแต่ตั้งขึ้นมาก็ดับไป ทุกอย่างก็บอกแล้วว่ามันไม่เที่ยง มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เมื่อจิตมันสงบยอมรับก็คือหมายความว่า ไม่เที่ยงนั่นเอง เกิดดับนั่นเอง นี่ เมื่อเห็นการเกิดดับเกิดดับมากเข้ามากเข้า เห็นการไม่เที่ยงมากเข้ามากเข้า พิจารณาดูว่ามันเที่ยงตรงไหน ไม่เที่ยงหรอก ต่อให้คนตายแล้ว เอาข้าวจานหนึ่งไปวาง แล้วก็เรียกมันกินข้าวดูสิ ข้าวในจานมันจะอยู่เท่าเดิมหรือหมดไป นั่น ถ้าข้าวในจานยังอยู่เหมือนเดิม ก็แสดงว่าจิตเรานั่นแหละ เขาเรียกว่าจิตไปยึดมั่นถือมั่น จิตไม่เห็นการเกิดดับ จิตไม่เข้าถึงไตรลักษณ์ ไม่เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ว่ามันไม่เที่ยง แต่ทำไมจิตเราไปยึดเที่ยงเหลือเกิน ทุกอย่างมันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ดับไป ตั้งขึ้นมามันก็ดับไป แม้มีมืดมันยังต้องมีสว่าง นี่ มีกลางวันมันก็ย่อมมีกลางคืน เมื่อจิตมันยอมรู้ว่า เออ นี่กลางคืนนะ พิจารณาควรใช้ชีวิตยังไง เออ นี่กลางวันนะ พิจารณาควรใช้ชีวิตยังไง นั่นแหละ เรียกว่าธรรมะมันเป็นธรรมชาติ มันเป็นไปตามธรรมชาติทั้งนั้น ไม่ว่ากลางคืนกลางวัน มันก็หนีธาตุสี่ขันธ์ห้า มันจะหนีไปไหนล่ะ มันพึงอาศัยกันอยู่ตรงนั้นแหละ นี่แหละ ฉะนั้นมันก็เหมือนกับเรา เดี๋ยวก็หิว เดี๋ยวก็อิ่ม เดี๋ยวก็ทุกข์ เดี๋ยวก็สุข นะ มืดสว่างก็เช่นเดียวกัน ทุกอย่างล้วนแต่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เมื่อเราพิจารณาเข้าถึงไตรลักษณ์แน่นๆ แล้วก็ทุกอย่างมันสงบ มันสบาย จิตรับรู้แล้วก็วางไป ตัดไป ปลงไป ตั้งอยู่ดับไป นั่นเอง แต่จิตเรานี่แหละ มันไปยึดนะ ยึดมั่นถือมั่น ยึดเขายึดเรา ยึดอยู่นั่นแหละ นี่ ฉะนั้นแล้ว อ๋อ นี่เอง คำว่าเวียนว่ายตายเกิด คำที่พระอาจารย์บอกว่า อย่าว่าแต่เป็นเลย ตายก็ยังไม่จบ ก็เพราะจิตเรานี่แหละ ไปยึดนะ